คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตร สองตัว ล่างหกคู่ไม่ต้องกลับนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลต่อไปนะครับ ว่า ก็มาดูนะครับผลลัพธ์ออกมา จะถูกอกถูกใจหรือตรงใจท่านผู้ชม บ้างหรือเปล่าก็มาดูกันนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักแสนสองครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันสองครั้งนะครับ แล้วมาบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวกสี่นะครับ ต่อมา สูตรที่สอง ใช้ หลักหมื่นสองครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยหนึ่งครั้งบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่หนึ่งสี่ครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกหลักสิบหมุนครั้งที่สามหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สามหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกหลักสิบหมุนครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง แล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้บวกหนึ่งบวกหนึ่ง หรือเดินหน้า สองเก้าหรือสองแต้มนะครับ อ่ะมาดูกัน เก้า สอง สิบแปดได้แปด สี่ หนึ่งได้สี่ เก้า สองได้แปด ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์ไม่ต้องบวก แปด บวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสองบวกสี่ก็ได้หกนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง สี่ สองเป็นแปดก็ได้แปด เก้า หนึ่งก็ได้เก้า หก หนึ่งก็ได้หก เก้า หนึ่งก็ได้เก้า หก หนึ่งก็ได้หก แปด หนึ่งก็ได้แปด ศูนย์ สี่ก็ได้ศูนย์ หก หนึ่งก็ได้หก เก้า หนึ่งก็ได้เก้า หนึ่ง หนึ่งก็ได้หนึ่ง แปด ได้หนึ่ง สองแล้วก็หกนะครับ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกหกเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกหก สามสิบแปด สามสิบแปด บวกแปด ก็เป็นสี่สิบหก สี่สิบหกบวกหกก็เป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกเก้าก็เป็นหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดบวกหนึ่งก็เป็นหกสิบสอง หกสิบสองบวกแปดเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองบวกหกเป็นเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดบวกเจ็ด ก็เป็นแปดสิบห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้า เดินหน้าไปสองเก้าก็คือห้าแล้วก็หกแล้วก็เจ็ดนะครับ จับคู่กันเลยนะครับ สองห้า สองหก สองเจ็ด หกห้า หกหก หกเจ็ด นะครับ ทั้งหมดหกคู่ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสองหกนะครับ ก็ เข้าคู่นี้นะครับ งวดต่อมา สองสองได้สี่ สี่หนึ่งได้สี่ ห้าสองได้ศูนย์ ห้าหนึ่งได้ห้า สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองก็เป็นสิบห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้าบวกสี่ก็ได้เก้า ต่อมาสูตรที่สอง สี่สองเป็นแปดได้แปด ห้าหนึ่งได้ห้า สี่หนึ่งได้สี่ สองหนึ่งได้สอง เก้าหนึ่งได้เก้า เก้าหนึ่งได้เก้า ห้าสี่ยี่สิบได้ศูนย์ เจ็ดหนึ่งได้เจ็ด ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์ แปดหนึ่งได้แปด สี่หนึ่งได้สี่ สามหนึ่งได้สาม แล้วก็สามหนึ่งได้สาม ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าก็เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเก้าก็เป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกแปดก็เป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกสี่ ก็เป็นห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกสามก็เป็นห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าบวกสามก็เป็นหกสิบเอ็ด หก ห้าสิบเก้าบวกสามก็เป็นหกสิบสองนะครับ หกสิบสองบวกเจ็ดก็เป็นหกสิบเก้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า เก้า แล้วก็ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับ จับคู่กันก็จะได้ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง นะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือห้าศูนย์ ก็เข้าคู่นี้นะครับ งวดต่อมานะครับ แปด สอง สิบหกได้หก หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง หนึ่ง สองได้สอง ห้า หนึ่งได้ห้า หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองก็เป็นสิบหก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหกบวกสี่ก็ได้ศูนย์นะครับ ต่อมาสูตรที่สอง หนึ่ง สองได้สอง หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง สอง หนึ่งได้หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่งได้สองนะครับ ห้า หนึ่งได้ห้า ห้า หนึ่งได้ห้า สอง หนึ่งได้สอง ห้า สี่ ยี่สิบได้ศูนย์ สี่ หนึ่งได้สี่ แปด หนึ่งได้แปด เก้า หนึ่งได้เก้า หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง ห้า หนึ่งได้ห้า แล้วก็หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเก้าเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้า บวกห้า เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกเจ็ดก็เป็นห้าสิบสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่นะครับ จับคู่กันนะครับก็จะได้ หก สอง หก สาม หก สี่นะครับ แล้วก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ทั้งหมดหกคู่นะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือหก สามนะครับ ก็เข้าคู่นี้นะครับ งวดต่อมา เก้า สอง สิบแปด ได้แปด เก้า หนึ่ง ได้เก้า สี่ สอง เป็นแปด ได้แปด สอง หนึ่ง ได้สอง แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองก็เป็นยี่สิบเก้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า เก้าบวกสี่ก็ได้สาม ต่อมาสูตรที่สอง เก้า สอง สิบแปด ได้แปด สี่ หนึ่ง ได้สี่ ห้า หนึ่ง ได้ห้า หก หนึ่ง ได้หก หก หนึ่ง ได้หก ศูนย์ หนึ่ง ได้ศูนย์ สอง สี่ ได้แปด สี่ หนึ่ง ได้สี่ แปด หนึ่ง ได้แปด สาม หนึ่ง ได้สาม สี่ หนึ่ง ได้สี่ เก้า หนึ่ง ได้เก้า แปด หนึ่ง ได้แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกแปดก็เป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสี่ก็เป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกแปดก็เป็นสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกสามก็เป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกสี่ก็เป็นห้าสิบหก ห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกเก้าก็เป็น ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกแปดก็เป็นหกสิบสาม หกสิบสามบวกเจ็ด ก็เป็นเจ็ดสิบนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองนะครับ จับคู่กันก็จะได้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง นะครับ ต่อมา สองตัวล่างที่ออกก็คือสามหนึ่งนะครับ ก็เข้าคู่นี้นะครับ งวดต่อมานะครับ ห้าสองเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์ หกสองได้สอง หนึ่งหนึ่งได้หนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า ต่อมาสูตรที่สอง ศูนย์สองได้ศูนย์ หกหนึ่งได้หก หกหนึ่งได้หก สามหนึ่งได้สาม หนึ่งหนึ่งได้หนึ่ง สามหนึ่งได้สาม หนึ่งสี่ได้สี่ หนึ่งหนึ่งได้หนึ่ง ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์ สองหนึ่งได้สอง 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 ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์นะครับ ศูนย์ไม่ต้องบวก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองเป็นสามสิบ สามสิบบวกเจ็ดก็เป็นสามสิบเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็เก้านะครับ จับคู่กันก็จะได้ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับ ก็คือชุดนี้ แล้วก็เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะครับ ก็คือคู่นี้นะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือห้าแปดนะครับ ก็เข้าที่คู่นี้นะครับ อ่ะงวดต่อมานะครับ ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์ เจ็ดหนึ่งได้เจ็ด สี่สองเป็นแปดได้แปด ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์นะครับ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ดบวกสี่ก็ได้หนึ่ง ต่อมาสูตรที่สอง เจ็ดสองสิบสี่ได้สี่ สี่หนึ่งได้สี่ หกหนึ่งได้หก ห้าหนึ่งได้ห้า เจ็ดหนึ่งได้เจ็ด สี่หนึ่งได้สี่ ศูนย์สี่ได้ศูนย์ หนึ่งหนึ่งได้หนึ่ง สามหนึ่งได้สาม ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์ แปดหนึ่งได้แปด เจ็ดหนึ่งได้เจ็ด ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่เป็นสามสิบ สามสิบบวกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสามเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกแปดก็เป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเจ็ดก็เป็นสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกเจ็ดก็เป็นห้าสิบหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก หกแล้วก็เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ จับคู่กันก็จะได้เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็เข้าคู่นี้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับ ซึ่งผลการคำนวณก็ได้เขียนไว้แล้วนะครับ แต่เราก็ต้องมา บวกดูอีกครั้งนะครับ ว่ามันมีการผิดพลาดหรือเปล่านะครับ แปด สอง สิบหกก็ได้หก เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด หก สอง สิบสองก็ได้สอง สาม หนึ่งก็ได้สาม หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ต่อมาสูตรที่สอง เจ็ด สอง สิบสี่ได้สี่ หก หนึ่งได้หก แปด หนึ่งได้แปด เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด แปด หนึ่งได้แปด สี่ หนึ่งได้สี่ สาม สี่ สิบสองก็ได้สอง สาม หนึ่งได้สาม สอง หนึ่งได้สอง แปด หนึ่งได้แปด ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ หก หนึ่งได้หก ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์นะครับ <coughs> อ่ะทีนี้มาบวกกัน สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดก็เป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกสี่เป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสองเป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสามก็เป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกสองก็เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกแปดก็เป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกหก ก็เป็นห้าสิบแปด ห้าสิบแปด บวกเจ็ดก็เป็นหกสิบห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้า ห้าแล้วก็หกแล้วก็เจ็ดนะครับ จับคู่กัน อ่า จับคู่ไปเลย หกคู่งวดนี้เลขที่ได้ก็คือ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สี่ห้า สี่หก แล้วก็สี่เจ็ดนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ว่า มีคู่ไหนบ้างที่ตรงใจท่านผู้ชม หรือ เป็นคู่ไหนบ้างที่ท่านผู้ชมชอบนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เป็นงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนตุลา หกแปด นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ